นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีในวงการแพทย์ด้านนวัตกรรมความงาม เมื่อนายแพทย์สมยศ จงไพรัตน์ แพทย์ประจำศูนย์นวัตกรรมความงาม AIC Clinic ได้รับการคัดเลือกอย่างเป็นทางการจาก GAIN สองพันยี่สิบเอ็ด Thailand Got Trainer ซึ่งเป็นการประกวดแพทย์ความงามไทยในระดับประเทศ เพื่อค้นหาแพทย์ดาวรุ่งมาเป็นส่วนหนึ่งของ GAIN Trainer ทีมอาจารย์แพทย์แห่ง GAIN GALDERMA ที่มุ่งพัฒนาหลักสูตรการปรับรูปหน้า และต่อยอดศักยภาพองค์รวมให้กับแพทย์ความงามไทยสู่เวทีโลก โดยนายแพทย์สมยศจะได้ทำหน้าที่ในการเป็นแพทย์วิทยากร ถ่ายทอดองค์ความรู้ในการฉีดฟิลเลอร์ให้สวยงาม ถูกต้องและปลอดภัย ให้กับแพทย์ไทยรุ่นใหม่ ภายใต้การส่งเสริมและสนับสนุนจากบริษัท Galderma ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ผิวหนัง และความงามระดับโลก ที่ให้การสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพ แพทย์ไทยสู่ระดับสากล
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สมยศ จงไพรัตน์ แพทย์ประจำ AIC Clinic ผมจบการศึกษาจากคณะแพทย์ศิริราช และเรียนต่อปริญญาโททางด้านผิวหนังที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ผมมีประสบการณ์การทำงานมามากกว่า สิบห้า ปี ปัจจุบันหน้าที่ของผมก็คือการดูแลรักษาคนไข้ด้วยการปรับรูปหน้า แก้ไขริ้วรอย ความหย่อนคล้อย รวมถึงแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆ เพื่อทำให้ใบหน้าดูสวยงามยิ่งขึ้น จุดเด่นของ AIC Clinic คือเราเป็นคลินิกเฉพาะทางทางด้านการฉีดฟิลเลอร์รวมถึงโบทูลินัมท็อกซิน เรามีการพัฒนาเทคนิคตลอดระยะเวลามากกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา ทำให้ได้รับผลลัพธ์ที่เป็นธรรมชาติ ดูสวยงาม รวมถึงปลอดภัยต่อคนไข้ ปัจจุบันเราให้การรักษาด้วยฟิลเลอร์ทุกจุดบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นจุดที่ง่ายหรือยาก รวมถึงบริเวณลำคอและหลังมือร่วมด้วย ในส่วนของโบทูลินัมท็อกซิน เราให้บริการแทบจะทุกจุดบนร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นใบหน้า ลำคอ การลดเหงื่อบริเวณรักแร้ รวมถึงการลดขนาดกล้ามเนื้อน่อง AIC Clinic ยังเป็นศูนย์ฝึกอบรมการฉีดฟิลเลอร์ของแพทย์ในระดับนานาชาติ เราเป็นศูนย์ Restylane Excellence Training Center มาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ผมเชื่อว่าการฝึกอบรมและพัฒนาทักษะของแพทย์อย่างต่อเนื่องจะเป็นประโยชน์ต่อคนไข้ ดังนั้นผมจึงมีความยินดีที่จะได้มีโอกาสเข้าร่วมกับ GAIN Trainer Family ซึ่งเป็นทีมที่จะช่วยพัฒนาความรู้ความสามารถของแพทย์ รวมถึงส่งต่อองค์ความรู้ในการฉีดฟิลเลอร์และโบทูลินัมท็อกซินไปสู่แพทย์รุ่นต่อๆไป